สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมคะมาเริ่มต้นกันด้วยข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นข่าวที่นำความโศกเศร้ามาสู่พี่น้องชาวมุสลิมทั่วประเทศไทยนะคะนั่นก็คือข่าวการถึงแก่อนิจกรรมของท่านอาซิสพิทักษ์คุมพลนะคะจุฬาราชมนตรีคนที่สิบแปดของประเทศไทยค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะหลังจากเข้ารับการรักษาอาการป่วยเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะโดยในช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมก็ได้มีการนำไมยิตหรือว่าร่างของท่านอาซิสกลับมาที่จังหวัดสงขลาค่ะณท่าอากาศยานทหารกองบิน ห้าสิบหก อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะคะโดยมีผู้ว่าสมนึกพรหมเขียวค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะนายอรุณบุญชมประธานคณะผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีนะคะดอกเตอร์วิสุทธิ์ วินลาเตะค่ะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสำนักจุฬาราชมนตรีประจำภาคใต้ค่ะส่วนราชการผู้นำศาสนาคณะเครือญาติแล้วก็กองกำลังทหารกองบิน ห้าสิบหก ร่วมกันรับร่างของท่านจุฬาราชมนตรีนะคะและในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะคณะกรรมการอิสลามจังหวัด สงขลานะคะแล้วก็พี่น้องมุสลิมค่ะก็ได้พร้อมใจกันละหมาดยะนาซะนะคะนำโดยนายซากีพิทักษ์กุมพลค่ะสมาชิกวุฒิสภาวุฒิสภานะคะก่อนที่จะเคลื่อนย้ายร่างของท่านอาซิสไปยังกูโบของมัสยิดกลางจังหวัดสงขลานะคะซึ่งการฝังร่างของท่านอาซิสที่มัสยิดกลางจังหวัดสงขลานี้นะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นร่างแรกค่ะที่ได้รับการอนุญาตนะคะเนื่องจากเป็นบุคคลสำคัญนะคะเป็นผู้ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอีกทั้งท่านยังเป็นผู้ริเริ่มโครงการก่อสร้างมัสยิดกลางจังหวัดสงขลาค่ะโดยท่านมีความตั้งใจว่าจะสร้างมัสยิดกลางขึ้นเพื่อให้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพี่น้องชาวมุสลิมนะคะเป็นศูนย์บริหารกิจการอิสลามโดยหมายจะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในอนาคตซึ่งในปัจจุบันค่ะมัสยิดกลางจังหวัดสงขลานั้นมีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศและได้รับการขนานนามว่าเป็นทัชมาฮาลเมืองไทยนะคะและในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะคุณผู้ชมพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ค่ะประธานองคมนตรีก็ได้เดินทางมานะคะเป็นผู้แทนพระองค์ อัญเชิญดินพระราชทานนะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าหลุมศพเพื่อร่วมไว้อาลัยนะคะแล้วก็เป็นเกียรติแก่ผู้เสียชีวิตนะคะ โดยนายสุทธิพงษ์จุลเจริญค่ะ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้แทนสมเด็จพระสังฆราชในการวางดินประธานหน้าหลุมศพ นายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรีนะคะ พร้อมด้วยพลตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ นางพวงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา แล้วก็คณะผู้บริหารร่วมพิธีนะคะ ทั้งนี้ค่ะ ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้แสดงความอาลัยค่ะ ต่อการถึงแก่อนิจกรรมของท่านอาซิฟพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีนะคะ โดยมีคำกล่าวดังนี้ค่ะ ในนามรัฐบาลและชาวไทยทุกคนขอแสดงความเสียใจในการถึงแก่อนิจกรรมของนายอาซิฟพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีคนที่ สิบแปด ของประเทศไทย ตลอดระยะเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีได้สร้างคุณูปการด้านศาสนาอิสลามไว้บนแผ่นดินไทยนานับประการ ท่านส่งเสริมการสร้างความสมานฉันท์เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมผ่านโครงการต่างๆ เช่น จัดตั้งสถาบันวสตียะ เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักศาสนิกชนของศาสนาอิสลามแห่งสายกลาง ส่งเสริมการสร้างความเข้าใจระหว่างผู้นับถือต่างศาสนาอย่างเป็นรูปธรรม จัดตั้งสภาเครือข่ายด้านมนุษยธรรมเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อเพื่อนมนุษย์ โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ ศาสนา ส่งเสริมชมรมผู้นำศาสนาอิสลามรุ่นใหม่ เพื่อให้เข้าใจหลักคำสอนทางศาสนา สังคม วัฒนธรรม และการอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีความเชื่อหลากหลาย ตลอดจนโครงการอื่นๆ อีกมากมายที่ฝากให้ชาวไทยมุสลิมรุ่นต่อไปได้สานต่อ โดยล้วนเป็นประโยชน์แก่การดำเนินงานตามนโยบายด้านศาสนา และสันติสุขแห่งสังคมไทย รวมถึงแนวทางการดำรงชีวิตของท่านจะเป็นแบบอย่างแก่พี่น้องชาวไทยมุสลิมตลอดไป ในวาระที่ท่านได้กลับไปสู่ความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้า ขอให้องค์อัลเลาะห์ทรงตอบรับความดีงามที่ท่านได้ประกอบไว้ขณะที่ท่านดำรงชีวิตอยู่ และขอได้โปรดรับดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของท่าน ให้พำนักอยู่ในสวงสวรรค์ด้วยเถิด ค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
พ่อคะ แม่คะ จะไปกันหรือยังคะ หนูพร้อมแล้วค่ะ
โอ้โหทำไมวันนี้รีบร้อนจังลูก
นั่นสิลูก จะรีบไปไหนอะ
วันนี้หนูมีหน้าที่สำคัญที่โรงเรียนค่ะ
งั้นอย่างนี้ต้องรีบไปแล้วล่ะพ่อไป
จ้ะไป
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ไตรรงค์สวัยเด่น ร่มเย็นสันสุดเขตแดนไกล หล่อรวมเลือเนื้อเชื้อชาติไทย ร่วมพไทยสืบสาน บรรพชนสู่หานหัก คุ้มป้องปกปักแต่ก่อนการไตรรงค์อยู่ยง ยั่งยืนนานรวมวงวานชาติไทย ไตรรงค์สวัยเด่น ร่มเย็นสันสุดเขตแดนไกล หล่อรวมเลือดเนื้อเชื้อชาติไทย ร่วมไทยสืบสาน บรรพชนสู่หานหัก คุ้มป้องปกปักแต่ก่อนการ ไตรรงค์อยู่ยงยั่งยืนนาน รวมวงวานชาติไทย ปวงประชารู้รักสามัคคี มันเป็นพลังกลมเดียวกันจงยิ่งใหญ่ เหนืออีสานกลางใต้ควานทองของไทยไทยเป็นไทยด้วยใจสามัคคี ปวงประชารู้รักสามัคคี มันรวมใจกันเพื่อไทยเป็นศักดิ์ศรี ชาติศาสน์กษัตริย์ชูชาติเหนือชีวิต บรรเลิงประเทศชาติไทยของวีวิชัยชโย
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะช่วงใกล้หน้าหนาวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมหลายคนคงจะได้ยินคำชวนแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะว่าไปดูดาวตกกันไหมนะคะวันนี้ดิฉันมีข้อมูลเกี่ยวกับดาวตกค่ะจากสมาคมดาราศาสตร์ไทยในช่วงสองเดือนที่เหลือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มาฝากกันค่ะคุณผู้ชมพูดถึงความหมายของดาวตกกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะดาวตกนั้นเกิดจากสะเก็ดดาวค่ะซึ่งก็เป็นชิ้นส่วนของดาวหางนะคะแล้วก็ดาวเคราะห์น้อยนะคะเคลื่อนเข้าสู่บรรยากาศของโลกต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะคุณผู้ชมว่าดาวตกเนี่ยไม่ใช่ตัวดาวนะคะที่ตกลงมาแต่ว่าเป็นสะเก็ดดาวค่ะโดยค่ำคืนที่จะสามารถเห็นดาวตกได้ชัดเจนที่สุดนั้นท้องฟ้าจะต้องมืดสนิทนะคะไม่มีเมฆหมอกไม่มีแสงจันทร์และแสงไฟฟ้ารบกวนนะคะเพราะฉะนั้นในเมืองใหญ่ๆที่เปิดไฟตลอดทั้งคืนเนี่ยหมดสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชมไม่มีทางเห็นดาวตกได้อย่างแน่นอนนะคะโดยทั่วไปเราจะสามารถมองเห็นดาวตกบนท้องฟ้าเนี่ยได้เฉลี่ยราวหกดวงต่อชั่วโมงนะคะดาวตกที่ส่องสว่างมากจะเรียกว่าลูกไฟค่ะแต่ถ้าหากมีการระเบิดจะเรียกว่าดาวตกชนิดระเบิดนะซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ก่อให้เกิดเสียงดังได้ด้วยนะคะส่วนเส้นทางที่สะเก็ดดาวจำนวนมากเคลื่อนที่เป็นสายไปในแนวเดียวกันในอวกาศเขาจะเรียกว่าธารสะเก็ดดาวค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็มาจากแรงโน้มถ่วงของวัตถุต่างๆในระบบสุริยะนะคะก็จะทำให้เราเห็นดาวตกหลายดวงดูเหมือนพุ่งออกมาจากบริเวณเดียวกันบนท้องฟ้าโดยเราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าฝนดาวตกค่ะในรอบปีมีฝนดาวตกอยู่หลายกลุ่มนะคะแต่ละกลุ่มก็มีลักษณะและก็จำนวนความถี่ที่แตกต่างกันค่ะแล้วแต่องค์ประกอบและความเร็วของสะเก็ดดาวนะคะฝนดาวตกบางกลุ่มอาจจะมีเพียงไม่กี่ดวงต่อชั่วโมงแต่ก็ยังเรียกว่าฝนดาวตกได้เหมือนกันค่ะในบางปีฝนดาวตกบางกลุ่มจะมีอัตราตกสูงเป็นพิเศษนะคะเกิดขึ้นเมื่อโลกโคจรผ่านธารสะเก็ดดาวในส่วนที่มีสะเก็ดดาวอยู่หนาแน่นซึ่งจะมีวิธีการพยากรณ์ว่าจะมีฝนดาวตกที่มีอัตราตกสูงมากเมื่อใดนั้นสามารถทำได้โดยการสร้างแบบจำลองค่ะทำนายการเคลื่อนที่ของสะเก็ดดาวแล้วก็คำนวณว่าโลกจะมีเส้นทางผ่านธารสะเก็ดดาวนั้นเมื่อใดนั่นเองนะคะสำหรับฝนดาวตกที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็คือฝนดาวตกสิงโตค่ะ มีอัตราตกสูงสุดในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ในราวๆ สิบห้า ดวงต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ สะเก็ดดาวที่อาจจะทำให้เกิดฝนดาวตกกลุ่มนี้นะคะ คุณผู้ชมมาจากดาวหางเทมเพลทัตเทิลค่ะ ซึ่งก็จะมีคาบของการโคจรรอบดวงอาทิตย์ สามสิบสาม ปีนะคะ ทานสะเก็ดดาวของฝนดาวตกสิงโตมีหลายสายด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมก็จะทำให้บางปีเนี่ยมีอัตราสูงมากนะคะ นับร้อยหรือนับพันดวงต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่สังเกตได้ล่าสุดเนี่ยในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ โดยสำหรับปีนี้โลกไม่ได้เคลื่อนที่ใกล้กับฐานสะเก็ดดาวนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้มีอัตราตกที่ค่อนข้างต่ำนั่นเองนะคะ จุดกระจายของฝนดาวตกสิงโตจะอยู่บริเวณหัวสิงโตค่ะ คุณผู้ชมจะเรียกว่าเคียวของสิงโตนะคะ ตามลักษณะดาวที่เรียงกันเป็นวงโค้งนะคะ จุดกระจายขึ้นเหนือขอบฟ้าในเวลาเที่ยงคืนครึ่งค่ะ ช่วงที่ตกสูงที่สุดนะคะของปีนี้ก็คือก่อนฟ้าสางในช่วงเช้ามืดนะคะของวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยอัตราราวๆ สิบห้า ดวงต่อชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าหากว่าเดือนพฤศจิกายนคุณผู้ชมไปดูดาวตกไม่ทันก็ไปดูได้นะคะ ในเดือนธันวาคมก็ยังมีให้ชมอีกนะคะ นั่นก็คือฝนดาวตกคนคู่ค่ะคุณผู้ชม ก็จะเป็นฝนดาวตกที่โดดเด่นที่สุดกลุ่มหนึ่งในปีนี้เลยนะคะ ด้วยอัตราตกสูงสุดเกิน หนึ่งร้อย ดวงต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ มักจะตกถี่ที่สุดในช่วงวันที่ สิบสาม จนถึง สิบห้า ธันวาคมของทุกๆปีนะคะ จะเกิดจากสะเก็ดดาวนะคะที่หลุดออกมาจากดาวเคราะห์น้อย สามพันสองร้อย เฟทอนนะคะ ซึ่งก็คาดว่าอาจจะเป็นดาวหางมาก่อนด้วยนะคะ แล้วก็ฝนดาวตกคนคู่เนี่ยจะมีตำแหน่งของจุดกระจายเนี่ยอยู่ใกล้กับดาวคลัสเตอร์ค่ะ ซึ่งก็เป็นดาวฤกษ์สว่างดวงหนึ่งในกลุ่มดาวนี้นะคะ คุณผู้ชม สำหรับประเทศไทยในปีนี้ทางสมาคมบอกว่า เป็นปีที่ดีอย่างยิ่งค่ะสำหรับการสังเกตการณ์เนื่องจากว่าไม่มีแสงจันทร์รบกวนนะคะ แล้วก็คาดว่าโลกเนี่ยจะโคจรผ่านบริเวณที่มีสะเก็ดดาวหนาแน่นที่สุดในช่วงที่กลุ่มดาวคนคู่อยู่ใกล้จุดเหนือศีรษะเมื่อสังเกตจากประเทศไทยนะคะ ปีนี้คาดการณ์ว่าช่วงที่มีอัตราตกมากที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมจะเกิดขึ้นในคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคมค่ะ จนถึงเช้ามืดของวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จดกันไว้ได้เลยนะคะ ดาวตกจากฝนดาวตกคนคู่จะเริ่มปรากฏบนท้องฟ้านะคะ ตั้งแต่เวลาประมาณ สองทุ่มด้วยกันนะคะ หรือก่อนหน้านั้นเล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเวลาที่ดาวคลัสเตอร์ในกลุ่มดาวคนคู่เริ่มปรากฏเหนือขอบฟ้าค่ะ ช่วงแรกอาจจะมีอัตราต่ำนะคะคุณผู้ชมอยู่ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆตกถี่ขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปค่ะหากท้องฟ้าโปร่งตลอดคืนคาดว่าในช่วงที่สังเกตได้ดีที่สุดจะอยู่ในระหว่าง หนึ่งนาฬิกาจนถึง สามนาฬิกานะคะ หากสังเกตจากที่มืดท้องฟ้าเปิดโล่งทุกทิศทางนะคะ ช่วงดังกล่าวอาจนับดาวตกได้จำนวนมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ดวงต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม โดยถ้าเป็นช่วงเวลา สอง ชั่วโมงก่อนหน้านั้น หรือว่าหลังจากช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยอาจจะเห็นได้ต่ำกว่านะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ดวงต่อชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
เสน่ห์มรดกของไทย สู่ความเกรียงไกรระดับโลก ร่วมกันรักษาสมบัติล้ำค่า ผลักดันสงขลาสู่มรดกโลก
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการ เอ็ม บี ที South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมมาที่การแข่งขันกีฬาระดับประเทศนะคะที่เพิ่งจัดขึ้นในจังหวัดสงขลากันบ้างนะคะกับการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรอบชิงชนะเลิศนะคะซึ่งโครงการนี้ก็ได้ผลิตนักวอลเลย์บอลทีมชาติเก่งๆมากมายหลายคนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ได้มีการแข่งขันเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะณยิมสนามกีฬาจิรนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะโดยนายอุดมศักดิ์เต็มวงค่ะผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน พี อี เอ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเก้า รอบชิงชนะเลิศค่ะโดยในครั้งนี้เนี่ยก็มีบรรดาผู้บริหารนะคะพนักงานแล้วก็ แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะมาร่วมในพิธีปิดด้วยนะคะเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะสำหรับผลการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศมีดังนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับชนะเลิศทีมชายค่ะคุณผู้ชมก็ได้แก่โรงเรียนขามทะเลสอวิทยาค่ะจังหวัดนครราชสีมานะคะรองชนะเลิศก็คือโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมนะคะจังหวัดสระบุรีนะคะส่วนชนะเลิศทีมหญิงนะคะคุณผู้ชมก็ได้แก่แชมป์เก่านะคะคุณผู้ชมโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกจังหวัดนนทบุรีนะคะส่วนรองชนะเลิศทีมหญิงก็จะเป็นโรงเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยานะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ส่วนทางด้านของรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมค่ะคุณผู้ชมประเภททีมชายแล้วก็ทีมหญิงมีดังนี้ค่ะตบหัวเสายอดเยี่ยมหรือว่า โอ เอช ทีมชายได้แก่กิติพงษ์สังศักดิ์นะคะโรงเรียนขามทะเลสอวิทยาจังหวัดนครราชสีมานะคะและเฉลิมเดชบุญรอดค่ะโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมจังหวัดสระบุรีนะส่วนทีมหญิงก็ได้แก่ธัญพรศรีโซ่ค่ะ วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะและอีกคนหนึ่งก็จะเป็นขวัญนภัสนวลวันค่ะโรงเรียนสุรนารีวิทยานะคะจังหวัดนครราชสีมาค่ะส่วนรางวัลต่อไปตบตรงข้ามหัวเสายอดเยี่ยมหรือว่าตำแหน่ง โอ พี พี นะคะทีมชายก็จะเป็นสรศักดิ์ภูลสนองค่ะโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมนะคะจังหวัดสระบุรีนะคะทีมหญิงก็จะเป็นวรัทยากลางโสภาค่ะโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกจังหวัดนนทบุรีนะคะส่วนต่อมาก็จะเป็นตบกลางหน้ายอดเยี่ยมนะคะหรือว่า เอ็ม บี ค่ะทีมชายได้แก่ประกรณ์ศักดิ์อุทานค่ะโรงเรียนขาวทะเลสอวิทยาค่ะจังหวัดนครราชสีมานะคะและจักรินทร์จันทุมมาค่ะโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมจังหวัดสระบุรีนะคะส่วนทีมหญิงก็ได้แก่ ทิพสุดาบัวหลายค่ะโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกจังหวัดนนทบุรีนะคะแล้วก็ ณัฐริกาวสารค่ะวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะส่วนตำแหน่งรางวัลเซตยอดเยี่ยมนะคะทีมชายได้แก่ทีปกรณ์วีระวงศ์ค่ะโรงเรียนขามทะเลสอวิทยาจังหวัดนครราชสีมานะคะส่วนทางด้านของทีมหญิงก็จะเป็นรัชดาชะอ้อนโฉมค่ะโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกจังหวัดนนทบุรีนะคะส่วนตัวรับอิสระยอดเยี่ยมหรือว่าริโบโลนะคะทีมชายก็จะเป็นภาคภูมิปะไทเทนนะคะโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากนะคะ ทีมหญิงก็จะเป็นณัฐมนเหลืองวัฒนวิไลค่ะ วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ผู้เล่นทรงคุณค่าค่ะ หรือว่า เอ็ม วี พี นะคะ ทีมชายก็จะเป็นคริสโตเฟอร์อลิอุบคำค่ะ โรงเรียนขามทะเลสอวิทยาจังหวัดนครราชสีมานะคะ ส่วนทีมหญิงก็จะเป็นวริศราศรีทาเลิศค่ะ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก จังหวัดนนทบุรีนะคะ ส่วนผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมนะคะ ก็จะมี สอง คนด้วยกันทีมชายได้แก่สิทธิชัยโพชกะนะคะ โรงเรียนขามทะเลสอวิทยาจังหวัดนครราชสีมา และทีมหญิงได้แก่ว่าที่ร้อยตรีธนกิจอินเลี้ยงค่ะ โรงเรียนกีฬา นครนนท์วิทยา หก จังหวัดนนทบุรีนะคะ โดยภายหลังจากที่มีการรับรางวัลเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็จะมีนักกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ อดีตทีมชาติไทยของเราเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลื้มจิตถินขาวนะคะ วิลาวันอภิญญพงศ์นะคะ ออนอุมาสิทธิรักษ์ แล้วก็มีผู้เล่นอีกมากมายหลายท่านเลยค่ะ มาร่วมเฟรมถ่ายภาพด้วยนะคะ ซึ่งพี่ๆอดีตทีมชาติเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ มาร่วมถ่ายภาพอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าก็มาสอนน้องนะคะ ในโครงการทีมชาติวอลเลย์บอล พี อี เอ สอนน้องเยาวชนด้วยนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เอ๊ะ ใครไลน์มา
แม่ ยุงลายมา
ฮะ ยุงไลน์มา ฮะ โห ฮี
ช่วยกัน ปิด ปรับ เปลี่ยน ปล่อย ปฏิบัติ
รับทราบปฏิบัติ
ใครไลน์มาก็ไม่สำคัญเท่ายุงลาย เพื่อลูกห่างไกลไข้เลือดออก เพราะยุงลายมันร้ายกว่าที่คิด
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ในช่วงที่ใกล้เทศกาลฮาโลวีนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม เรื่องเล่าในต่างแดนก็อยากจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคฤหาสน์สุดพิศวงนะคะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ กับตำนานขนหัวลุกนะคะ ที่เคยถูกสรรสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้วด้วยนะคะ กับคฤหาสน์ที่ชื่อว่าวินเชสเตอร์ในสหรัฐอเมริกาค่ะ คฤหาสน์วินเชสเตอร์นั้นตั้งอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ เจ้าของเนี่ยก็คือซาร่าวินเชสเตอร์นะคะ ภรรยาของวิลเลียมวินเชสเตอร์ค่ะ เจ้าของบริษัทค้าอาวุธที่ชื่อว่า The Winchester Repeating Arm Company นะคะ ที่ถือครองกรรมสิทธิ์ค้าอาวุธกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศเลยทีเดียวนะคะ โดยหลังจากที่ซาร่าสูญเสียสมาชิกในครอบครัวหลายคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวนะคะ ในวัยทารกนะคะ พ่อแม่ พ่อสามี น้องสาว รวมถึงสามีของเธอในช่วงปีพศ สองพันสิ สี่ร้อยแปด และปีจนถึงปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ซาร่าก็ได้ออกจากบ้านเกิดที่นิวเฮเวนรัฐคอนเนคติคัตมาอยู่ที่ซานโฮเซ รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็ได้ทำการ renovate บ้านไร่หลังหนึ่งค่ะ ให้กลายเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่บนพื้นที่หลายเอเคอร์ สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับคนทั่วไปก็คือว่าคฤหาสน์ที่นี่เนี่ยจะมีการต่อเติมห้องแล้วก็ส่วนต่างๆของคฤหาสน์อยู่ตลอดเวลานะคะ ว่ากันว่าซาร่าได้ทำการออกแบบนะคะ แล้วก็ให้ช่างเนี่ยทำการต่อเติมบ้านอยู่ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมดิฉันไม่ได้พูดผิดนะคะคุณผู้ชม มีการต่อเติมคฤหาสน์หลังนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอดทั้ง เจ็ด วันต่อสัปดาห์จริงๆ และไม่มีการหยุดต่อเติมบ้านเลยเป็นเวลา สามสิบแปด ปีด้วยกันค่ะ เหตุที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าซาร่าวินเชสเตอร์ได้รับคำแนะนำจากร่างทรงค่ะคุณผู้ชม และมีความเชื่อว่าการต่อเติมบ้านตลอดเวลาและทำส่วนต่างๆของบ้านให้มีความซับซ้อนและก็งุนงงเนี่ยก็เพื่อที่ทำให้เหล่าวิญญาณอาฆาตที่เคยถูกปืนไรเฟิลของบริษัทที่สามีของเธอเป็นเจ้าของไม่สามารถตามตัวเธอเจอได้นั่นเองนะคะ และเธอก็จะทำการเปลี่ยนห้องนอนไปเรื่อยๆทุกวันนะ โดยบ้านหลังนี้เนี่ยได้หยุดต่อเติมเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งก็เป็นปีที่ซาร่าวินเชสเตอร์เสียชีวิตลงนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีตำนานเล่ากันว่าเป็นเพราะว่าหยุดต่อเติมบ้านในวันนั้นหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้ซาร่าเสียชีวิตลง อันนี้คือเป็นการลือนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าความเท็จจริงเป็นอย่างไรเนี่ยก็ไม่ได้ทราบนะคะคฤหาสน์หลังนี้มี สี่ ชั้นนะคะคุณผู้ชมจากเดิม เจ็ด ชั้นนะ ซึ่งลดขนาดเลยเพราะว่าเคยเกิดเหตุแผ่นดินไหวมาก่อนนะคะคุณผู้ชม มีห้องทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ ห้องค่ะ สร้างขึ้นจากไม้แดงเป็นส่วนใหญ่ค่ะ มีประตูทั้งหมด สองพัน บานด้วยกันคุณผู้ชมเยอะมากนะคะ บางบานเปิดเข้าไปก็เจอผนังเปล่าๆค่ะคุณผู้ชมไม่มีอะไรเลยนะคะ มีหน้าต่างกว่า หนึ่งหมื่น บานค่ะ บางบานหันไปเข้าด้านหน้าด้านในอะไรมั่วไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชม มีเตาผิง สี่สิบเจ็ด เตา มีปล่องไฟ สิบเจ็ด ปล่องนะคะ มีบันไดเยอะแยะไปหมดนะคะ มีทั้งบันไดจริงแล้วก็บันไดหลอกนะคะ มี สี่สิบ ห้องนอนนะคะ มีห้องบอลลูน สอง ห้องนะคะ มีห้องน้ำ สิบสาม ห้อง ห้องครัว หก ห้อง มีลิฟต์ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็มีห้องใต้ดิน สอง ห้อง มีห้องรับประทานอาหาร ซึ่งบอกว่าสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มีโคมไฟระย้าสีทอง แล้วก็สีเงิน ปัจจุบันเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นของบริษัทเอกชนค่ะ คุณผู้ชมมีการเปิดให้เข้าชมด้วยนะคะ โดยราคาของตั๋วผู้ใหญ่เนี่ย หนึ่ง พันสามร้อยแปดสิบหก บาทค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าอย่าเข้าไปคนเดียวนะคะคุณผู้ชมมีไกด์นำทางด้วยนะคะแล้วก็มีไกด์นำทางทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงห้านาทีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ถูกกำหนดให้เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถานแห่งชาติด้วยนะคะคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าไปที่นั่นก็รู้สึกประทับใจมากเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะมีบอกใน YouTube ด้วยเขาบอกว่าเขาเนี่ยศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วก็รู้สึกว่าเขาอยู่มาเพื่อที่จะได้เข้าไปชมบ้านหลังนี้เลยทีเดียวนะคะก็นับว่าเป็นตำนานที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นบ้านที่มีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาซะแล้วค่ะคุณผู้ชมดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ